สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ Have a Good Trip นะฮะกับเราสองคนที่กำลังจะไปเที่ยวกัน วันนี้ทริปนี้เนี่ยเรากำลังจะไปเที่ยวที่เกาะช้างครับ เรากำลังเดินทางไปทางเส้นทางหลวงหมายเลข 344 แกลงบ้านบึงนะครับเพื่อจะทะลุจากระยองแกลงเนี่ยฮะไปทางจันทบุรีและมุ่งตรงสู่จังหวัดตราดนะครับ โดยปลายทางของเราก็คือเกาะช้างนั่นเองครับทริปนี้เรากำลังจะไปพักผ่อนกันง่าย ๆนะฮะ เราเข้าสู่เขตจังหวัดตราดนะครับ แล้วก็เราตรงไปทางอำเภอแหลมงอบนะครับ เส้นทางที่เรากำลังจะไปคือท่าเรือเฟอร์รี่นะฮะ แต่เส้นทางที่กำลังจะไปท่าเรือเนี่ยผมชอบมาก มันคล้ายกับถนนเส้น 101 นะครับ ที่จังหวัด จะตรงเข้าไปในจังหวัดน่าน ต้นไม้จะสวยงามมากนะครับร่มรื่น คิดถึงเส้นนี้แล้วเนี่ยผมคิดถึงจังหวัดน่านมากเลยนะครับแล้วเราก็มาถึงท่าเรือเฟอร์รี่ครับ เราขับได้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะฮะ ท่าเรือนี้จะเป็นท่าเรือที่ ชั่วโมง หรือครึ่งชั่วโมงเนี่ยจะออกทีนะครับ ก็จะมีหลาย ๆ ท่านเนี่ยมาใช้บริการท่าเรือนี้ง่ายที่สุดนะฮะ ระหว่างเรารอรถเนี่ยก็มีบรรยากาศร่มรื่นมากครับ เห็นไกลๆนั่นคือเกาะช้างนั่นเอง นะฮะสัญลักษณ์เกาะช้าง ท่าเรือนี้ถือว่าเป็นท่าเรือที่ยอดนิยมนะครับ เพราะว่าจะครึ่งชั่วโมงออก มันทำให้การเดินทางง่ายครับ แต่เวลาถ้าคุณจะมาเที่ยวช่วงเสาร์อาทิตย์ต้อง manage เวลาดีๆเลยครับ เพราะรถเยอะมากแน่นอน ตอนที่เราเดินทางเนี่ยเราเดินทางกันวันธรรมดาครับ คนบนเรือเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะไม่เยอะมากเท่าไหร่นะฮะก็กำลังพอดี แล้วก็บรรยากาศไม่แออัดจนเกินไป จริง ๆ แล้วเนี่ยช่วงโควิดเนี่ย ถือว่าเป็นวิกฤตของเกาะช้างจริงๆเลยนะครับ เพราะว่า เกือบ 90%เลยเป็นชาวต่างชาติครับ แต่เมื่อโควิดเนี่ยเข้ามาแล้วทำให้ชาวต่างชาติเข้ามาประเทศเราไม่ได้เนี่ยก็มีแต่คนไทยด้วยกันนะครับที่จะเข้ามาท่องเที่ยว บรรยากาศก่อนที่เราเข้าเกาะช้างเนี่ยถือว่าเป็นบรรยากาศที่ร่มรื่นครับโชคดีมากครับที่ผมเดินทางเนี่ยไม่เจอฝนนะฮะแต่พิษของโควิดเนี่ยจะโจมตีให้เศรษฐกิจเกาะช้าง ทรุดแค่ไหนเดี๋ยวเราไปชมกันครับ ตอนที่ผมไปผมก็ยังรู้สึกดีนะฮะว่าเอ้ยมีแต่คนไทยไม่มีฝรั่งต่างชาติเลย แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับ พิษนี้ทำลายระบบเศรษฐกิจเกาะช้างแย่จริง ๆ ครับ เกาะช้างเนี่ยใหญ่เป็นอันดับ2รองจากจังหวัดภูเก็ตนะครับเกาะภูเก็ตมีเนื้อที่ประมาณ 429 ตารางกิโลเมตรครับ สภาพเนี่ยจะเป็นเขาสูงสลับกับป่าทึบที่สมบูรณ์นะฮะนี่เรามาถึงรีสอร์ทที่เราจะพักกันแล้วนะครับ KC Grand and Resort นะครับเป็นรีสอร์ทที่ รองรับนักท่องเที่ยวได้เยอะนะครับมีทั้งสองฝั่งนะครับฝั่งชายหาดแล้วก็ฝั่งที่อยู่ด้านติดหลังเขาครับ สภาพห้องถือว่าโอเคครับ สะอาดครับแล้วก็บรรยากาศโดยรอบนี่ ธรรมชาติมากครับฝั่งที่ผมพักเนี่ยจะอยู่ติดกับฝั่งเขานะครับแล้วด้านบนเนี่ยเป็นสระน้ำนี่ บริเวณของรีสอร์ทนะครับอยู่ตรงช่วงชายหาดของหาดทรายขาวนะครับ บรรยากาศสงบร่มรื่นมากครับถือว่าเป็นช่วงบริเวณที่สะอาดตอนที่ผมเข้าไปพักเนี่ยก็ค่อนข้างจะมี คนใช้เข้าท่องเที่ยวก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เมื่อเราเก็บของเข้าที่พักเรียบร้อยแล้วเราก็เดินทางสู่หมู่บ้าน บางเบ้านั่นเองครับเป็นหมู่บ้านที่ตรงไปทางไก่แบ้ โดยเศรษฐกิจโดยรอบเห็นไหมครับร้านรวงเนี่ยจะปิดเยอะมากฮะเพราะว่าที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาติครับ เมื่อเราเลยเขต ร้านผับบาร์เนี่ยเราก็ขึ้นเขากันครับเพราะว่าบริเวณเกาะช้างเนี่ยจะเป็นเขาสูงนะฮะต้องขับรถด้วยความระมัดระวังเป็นอย่างมากครับ นี่เราทะลุไปเรื่อยๆครับขับไปตามแมปก็ให้เราไปหลงทางไหนก็ไม่รู้แล้วก็หลงเข้าไปในรีสอร์ทหนึ่งครับ ซึ่งเข้าไปแล้วเนี่ยก็กลายเป็นรีสอร์ทร้างจากที่คุยกับคนในพื้นที่เขาบอกว่า สู้ค่าเช่าไม่ไหวครับปิดดีกว่านี่เราถึงตลาด บางเบ้าแล้วครับนี่ฮะคล้ายๆกับเกาะเกร็ดนะฮะจะมีของขายเยอะแต่ไปแล้วเนี่ยเงียบมากครับ มีแต่คนขายฮะ ขนาดช่วงที่เราไปเนี่ยช่วงประมาณสัก4 โมงนะครับ คนก็น่าจะเยอะอยู่แต่ไม่มีเลยครับมีแต่คนขาย มองหน้ากันเลิกลักเลิกลักเลยฮะได้เจอเจ้าหน้าที่ที่นั่นนะครับเขาบอกว่าซบเซาแย่มากๆครับเห็นไหมฮะเรือ ท่องเที่ยวเรือดูปะการังเรือดำน้ำเนี่ยจอดกันเต็มเลยนะฮะเห็นไหมครับ ที่ผมกำลังให้คุณผู้ชมได้เห็นนี่คือพิษเศรษฐกิจของโควิดหนักจริงๆครับ เกาะช้างนะฮะนี่คือเรือที่พานักท่องเที่ยวนะครับส่วนใหญ่จะเป็นยุโรปและทัวร์จีนนะฮะ ซึ่งเมื่อไม่มีชาวต่างชาติเข้ามาเนี่ยมันก็ทำให้ ชาวบ้านเนี่ยไม่มีรายได้เลยนะครับเนี่ยจอดทิ้งไว้ดีกว่าครับเขาบอกว่า อย่างน้อยก็ พยุงกันไปนะฮะเรามาถึงตรงประภาคาครับบางเบ้าก็มาดูบรรยากาศกันครับเงียบเหงาสงบ แต่ก็แลกด้วยความสงบนะครับ มันเงียบจนเหงาจริงๆครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันครับ ระหว่างเรากลับจากบ้านบางเบ้านะครับ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมได้สังเกตครับ ร้านต่างๆนานาระหว่างทางปิดไปเยอะมากครับ 70% เลยนะครับ ได้คุยกับ คนที่ค้าขายที่นั่นนะฮะ เวลาผมไปซื้อของอะไรผมก็จะชวนเขาคุยด้วย เขาให้ความเห็นว่ามันแย่มากครับ บางคนมันสู้ค่าเช่าไม่ไหวฮะ หลายคนก็ต้องยอม ถอนกลับไปทางฝั่งนะครับ คือบางคนที่มาทำธุรกิจที่นี่อาจจะไม่ใช่คนที่เกาะช้างนะครับ นอกจากคนในเกาะช้างจริงๆ แล้วก็คนที่ทำด้าน เกี่ยวกับด้านการบริการในโรงแรมนะฮะ เห็นไหมครับ ร้านปิดผับปิด แม้กระทั่งร้านอาหารเองนะฮะ เพราะว่ามันไม่คุ้มเลยครับ เห็นไหมครับ ปิดไปเยอะมากเลยนะฮะ อันนี้คือส่วนหนึ่งที่ผมถ่ายมาให้เห็นนะครับ จาก เส้นระยะทางจากบางเบ้ามาถึงหาดทรายขาวเนี่ยปิดเยอะนี่แล้วเราก็มาถึงร้านอาหารมื้อเย็นกันครับ เป็นร้าน เกาะช้างซีฟู้ดชื่อดังครับ ต้มยำทะเลน้ำข้นผัดชาโอ้เยอะมากครับ เป็นร้านที่ถือว่าแน่นที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าคึกคักด้วยนักท่องเที่ยวนะฮะแล้วก็รสชาติที่อร่อยมากครับ ก็จะติดกับ รีสอร์ทด้วยครับเห็นไหมเห็นพระอาทิตย์ตกนี่ครับเราก็มาทานอาหารกัน กินมากัน2คนครับ กินกันไม่เยอะครับ กินเยอะสั่งมาแล้วเหลือเสียดายครับ เรากินกันด้วยความพอดีพอดีฮะแต่เน้นที่ความอร่อยและคุณภาพ ทริปครั้งนี้นะฮะเรามากัน 3 วันนะครับ วันต่อไปเนี่ยผมจะนำเสนอใน EP 2 ครับ เกี่ยวกับตะลุยน้ำตก มีที่ไหนให้น่าท่องเที่ยวเกาะช้างอย่าลืมติดตามใน EP ที่ 2 นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ